ล่อนปัง toast นะคะ นี่จะเห็นว่านี่ ด้านบนเป็นคุกกี้นะคะ เนื้อคุกกี้กรุบกรอบนะคะ ด้านในก็ยังเป็นขนมปัง toast นุ่มๆนะคะนี่ นะคะ อบแล้วก็ไม่ได้แข็ง อบแล้วก็ไม่ได้แข็งมากนะคะ ด้านบนนี่ด้านหน้าเป็นคุกกี้กรุบกรอบนะคะ สูตรนี้นะคะ ใครจะเอาไปทำเป็นขนมปังเนยน้ำตาลขาย ก็อร่อยดีนะคะ นะใส่กลิ่นวานิลาเพิ่มนิดนึง ใช้ได้เลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมากับ เมนูอาหารเช้าง่ายๆเนาะทำ toast ค่ะนะคะ toast ทานกับกาแฟค่ะง่ายมากๆนะคะ ใครมีหม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้หม้ออบลมร้อนได้ แต่เปิ้ลจะใช้เตาอบนะคะ เพราะว่าเปิ้ลจะทำ6แผ่น นะคะ เพราะว่าหม้อทอดไร้น้ำมันใส่ได้ทีละแผ่น นะคะ อบแผ่นละ10นาที ทั้งหมด6แผ่น 1ชั่วโมงเปลืองไฟค่ะ นะคะ เปิ้ลใช้เนยนิ่ม นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือนิดนึงตัดรสไม่ให้แหลมไม่ให้หวานแหลมเท่านั้นเอง นะคะ แล้ว ใช้ส้อมค่ะบี้น้ำตาลและ เนยให้เข้ากันนะคะ เนยนิ่มนะคะ เนยอุณหภูมิห้องนี่แหละ นะคะ แป้งเค้กหรือแป้งอเนกประสงค์ค่ะ มีแป้งเค้กใช้แป้งเค้ก มันไม่มีแป้งเค้กมันใช้แป้งอเนกประสงค์ นะคะ คนค่ะ คนให้หมดผงแป้งนะให้เขาเข้ากันดีค่ะ ตีค่ะ ตีให้เป็นไข่เจียวก่อน เราจะใช้ไข่แค่ครึ่งฟองนะคะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น ไข่ของเราใบไม่เท่ากันนะคะ ให้ทยอยใส่ นะ ตีเป็นไข่เจียวก่อนค่ะ ใส่ไปครึ่งหนึ่ง โดยประมาณนะคะ แล้วเราก็คลุกค่ะ ให้เหลวข้นนิดนึง นะคะ ไม่แฉะมาก ก็ดูเพราะว่าไข่ของเราไม่เท่ากัน ถ้าเหลวไปก็เติมแป้งได้นิดหนึ่งนะคะ แต่ทยอยใส่นะ เหลวไปเติมแป้งแล้วเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรอะ สูตรมันจะเพี้ยน เนาะ ให้ทยอยใส่ ทยอยใส่ยังไม่ต้องครึ่งฟองมากก็นิดหนึ่งนะคะ น่ะ เนื้อประมาณนี้นะคะ ให้ดู เนื้อประมาณ โดคุกกี้ นะคะ ให้ได้เนื้อประมาณโดคุกกี้เนี่ย ไม่หล่น เนี่ยนะคะ เนี่ยสะบัดแล้วไม่หล่นไม่ร่วงแผลๆลงไป โอเค เราจะทำลายเป็น เมล่อนปังนะคะ ใช้ ที่ตัดแป้งค่ะทำลายนะ ถ้าจะให้ลายคมๆนะคะ เอาแช่เย็นก่อน ทำลายก็ได้ นะคะ ถ้าไม่รีบนะ และอยากได้ลายคมๆสวยๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นวางเรียงบนถาดอบได้เลยค่ะ นะคะเมื่อเตาร้อนได้ที่แล้วนะคะนำเข้าอบค่ะ ไฟบนล่างนะคะ 10 นาที ใครชอบแบบชุ่มฉ่ำนะคะ คือขนมปังไม่กรอบมากนะคะ ให้ใส่ชามน้ำเอาไว้เล็กๆนะคะ จะได้มีความชุ่มฉ่ำคล้ายๆเตามา เมอร์บูด้าหรือมาบูด้าที่กำลังฮิตๆกันนะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันก็เหมือนกันค่ะหยอดน้ำลงไประหว่างที่อบนะคะ ช่วยได้ค่ะ ความนุ่มของขนมปังนี่ให้ดูเขาก็ยังนุ่มอยู่นะคะ ไม่ได้แข็งนะคะ นะเนี่ย และหน้าด้านบนก็จะกรอบๆคล้ายๆคุกกี้นะคะ เป็นเมล่อนปังนะทำแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะเนี่ย ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ